สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับข่อยอีกแล้วแม่น้องไอติมลุยสวนเนาะ มื้อนี้เราจะมาปลูกทุเรียนอีกวันหนึ่งนะทุกคน ก็คือ แม่น้องไอติมเอามาเสริมหรือว่าเอามาปลูก ก็เอามาปลูกเสริมทุกคน ปลูกเสริมที่ที่ยังเหลือนะคะ ก็ยังมีให้เหลืออยู่ก็เลยมาปลูกทุกคน ยังมีให้เห็นให้เหลืออยู่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่แบบว่าลงมาแถวนี้หน่อย ก็จะเป็นที่ที่เคลียร์ยังไม่เสร็จนะทุกคนแม่น้องไอติมก็เลยจะเอามาปลูก วันนี้เราเอามาเสริมอีกสองต้นทุกคน แม่น้องไอติมก็เคลียร์ตรงนี้ เราเอามาปลูกวันนี้ก็จะไม่ลีลานักมากมายทุกคน แม่น้องไอติมก็จะมาขุดหลุมเลย เพราะว่าเป็นที่ที่มันเป็นดินที่สวยอะทุกคน นี่ดิน เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะมาให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่ทุกคน มันเป็นที่ที่สวยอยู่แล้วนี่ฮะ ไม่ใช่ที่ที่สวย เป็นดินที่สวยแบบนี้ มันเป็นดินที่แบบว่า นี่แม่น้องไอติมไปจับกล้องไป เนี่ย มันเป็นที่ ดินมันร่วนซุยดี นี่เห็นไหม ดินแบบ มันเป็นข้างล่างมันจะเป็น พวกไม้เปื่อยไม้เน่าเนี่ย เพราะว่ามันเป็นกองดินที่แบบเป็นกองขยะ เป็นกองใบไม้ ที่ว่าเวลาเราทำเกลี่ยแล้วเราเอามาเกลี่ยไว้ตรงนี้ คราวนี้เขาเน่าเขาเปื่อยเรียบร้อยเลยทุกคน นี่ ไม่ใช่ที่อันนั้นเลยนะ ไม่ใช่อันดินดาก ไม่ใช่ดินอันเหนียวเนาะ ดินดากดินเหนียวอะไรไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เราก็เลยจะเอามาปลูก อันดับแรกเราก็ทำขุมก่อนเนี่ย ทำหลุมก่อนนะ ไม่ใช่ขุม <laughs> วันนี้ทำพูดแบบมันแดดพี่น้องต้องเข้าใจแดดร้อนก็อยากมาปลูกเนาะ เราก็เอาลงมาวัดก่อนทุกคน นี่ เอามาวัด และตรงนี้ เราก็ให้เสมอกันกับปากหลุมนะ เราจะไม่ขุดลึกลึกเนาะ เป็นทุเรียนหมอนทองกิ่งข้าง แล้วคราวนี้เราก็จะหันเนี่ย เราจะหันยอดทุเรียนนี้พามาทางทิศตะวันตกนะแม่น้องไอติมจะหันมาอย่างเงี้ย แต่พอเวลาเขาแดดเขาจะเงยหันไปหาแดดอย่างเงี้ย นี่เพื่อนๆ เราอันนี้เราจะไม่ลองอะไรนะ เราจะไม่ใส่อะไร เพราะว่าดินก็เป็นดินที่สวยอยู่แล้วนี่ นี่เป็นดินดำ เป็นดินไม้ ไม้ผุ แล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ดีด้วย เนี่ยเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเปื่อยเขาละลายไปแล้ว มัน 2 ปีแล้วเนาะ อ่ะ วันนี้เรามาปลูกกันเลยทุกคน เอาเราก็จะมาเคลียร์ก้นหลุมเราก่อน แล้วก็มาวัด อ้าวเขาพอดี ทุเรียนถ้าเราจะเอามาลงดิน เราไม่ต้องรดน้ำให้เขาแฉะนะทุกคน ถ้าว่าเรารดน้ำให้เขาแฉะตูดเขาเนี่ย เวลาเราปาดถุงอ่ะดินเขาจะละลายลงมาเนาะ อันดับแรกเราก็มาเปิดตูดมันก่อนพี่น้อง มาสีกตากดากถุงอะเนาะสีกดากถุง นี่ อันนี้เราไม่ได้เอาบักมีดคัตเตอร์มา เราก็มาดูว่า เขามีรากขดรากงอไหม นี่ ก็มีทุกคนมีอยู่ ถ้าว่ามีเราก็เอาออกก็ได้ เนี่ยเอาออกหรือว่าไม่ออกก็ได้มันก็แล้วแต่เนาะ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าขดงอมาก อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเป็นรากเก่าเขา มันไม่มีรากขดรากงอทุกคนเนี่ยนะ อันนี้เราก็จะเอาลงเนาะ หลังจากนั้นเราก็ ถมเลยทุกคนถมเลย เนี่ยเราเอาดินลงไปถม เขาเลย อย่าพึ่งว่าฟังดูให้จบก่อนทุกคน ดูให้จบก่อนนะคะ อย่าพึ่งว่า เอาว่าโอ๊ยแม่น้องไอติม ปลูกทั้งถุงแบบนี้ไม่ตายหรือหรอ ตายพี่น้องตายแน่ๆ ที่เราเอาลงแบบนี้เพราะอะไรคะ เราไม่อยากให้ดิน รากทุเรียนและดินมันไป แบบนี้มันจะเทือนถึงรากทุเรียนละคราวนี้เราก็มีไฮไลท์พี่น้อง อ้าวดึงขึ้นนี่ เราเอามาขึ้นทีหลัง หรือว่าเราไม่อยากอะไรเราก็ฉีกตรงนี้ก็ได้ เราไม่ต้องทำแบบตลกยาว จากนั้นเราก็เอาดินนี่ กดลงไปแถวนี้ให้มันแน่น หลังจากนั้นเราก็เขี่ยดินกบนะคะ เขี่ยดินกบ เขี่ยดินกบเราไม่ต้องไปกบหน้าเขานะ หน้าทุเรียนนี่ไม่ต้องกบนะคะ ตรงหน้าเนี่ย ตรงรากเขาเนี่ย เราปล่อยไว้อย่างนี้ปลูกทุเรียนอย่าไปกบเขา ถ้ากบเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะหายใจไม่ได้ เนี่ยทุกคน เราก็อย่างเงี้ยเนาะ ถือว่าเราเอามาปลูกวันนี้2 ต้นเราก็ปลูกตอนไหนเราก็ทำคลิปให้เพื่อนๆดู อันนี้เราจะไม่เอาดินสูงกว่า เพราะว่ามันเป็นดินแบบเนินอยู่แล้ว เวลาให้น้ำนี่น้ำเขาก็ไหลเขาไม่ขังอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งมันเป็นดินที่สวยด้วยทุกคน เป็นดินไม่อมน้ำเป็นดินที่แบบกินน้ำแล้วก็ปล่อยไป กินน้ำแล้วก็ปล่อยไป อ้าว เราปลูกแค่นี้ทุกคนก็จบ นี่เอาลงดินเรียบร้อย หลังจากที่เขาปลูกเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน ตอนนี้ทุเรียนเราช่วงนี้เราปลูกเนี่ยมันจะปลายผลต้นหนาวเลยเนาะ มันก็จะมีลมมากระโชก ลมมันมาแรงเนาะเดี๋ยวลมมันจะมาแรงไง เราก็เอาตัวช่วยหรือเอาไม้ก็ได้ มาพยุงต้นทุเรียนเราหน่อย เพราะว่าที่เขาลมเขาโยกอะทุกคน อันนี้เราก็ปักยังไงก็ได้ ปักให้เขาแน่นหนาหน่อย เนี่ยเราก็เอามามัดต้นเขาเนี่ย เพราะว่าเวลาลมเขาก็โชกต้นมันอะ ต้นเขาจะโยกเยกโยกเยกจะทำให้รากเขาข้างล่างเขาอะ ไม่แข็งแรงก็จะทำให้แบบ รากเขาแบบ กินอาหารกินปุ๋ยไม่ได้ เขาจะไม่แน่นหนาเนาะอันนี้เขาก็มาโยกเวลาลมมาเพราะช่วงนี้มันจะหน้าลมแล้วลมเขาจะมาแล้วมันจะเป็นลมหนาวเนาะ เราก็เอาไม้มามัดไว้ก่อน เอาไม้มาพยุงเขาก่อน หรือว่าการลมกระแทกการลมโยกเนาะทุกคน ก็เวลาที่เขารากเขาติดดีแล้วรากเขาเดินดีแล้วข้างล่าง เราถึงมาเอาไม้อันนี้ออกถ้าไม้อันนี้ถ้าเราเอาไว้นานเกิน ก็ เขาจะอาจเกิดมีมอดเข้ามา อยู่ในลำต้นไม้ได้ อาจจะเข้าต้นทุเรียนเราได้ อันนี้คือเรารอให้ต้นทุเรียนเราแข็งแรงเราเข้าออกนะทุกคน อ่ะคราวนี้ แม่น้องไอติมก็ ปลูกเสร็จแล้วต้นนี้ทุกคนปลูกเสร็จเรียบร้อย ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ทุกคน ก็หวังว่าคลิปคงจะมีประโยชน์และ ความรู้ให้ทุกคนนะ ก็พูดสิ่งไหนไม่ชัดไม่อะไรก็ขอโทษขออภัยด้วย ก็พยายามจะปรับปรุงและทุกคน ลิ้นพันกันนั่นแหละจ้าสำหรับคลิปนี้โชคดีมีเงินใช้